ละครึ่งเฟสสอง เปิด สาม ขั้นตอนกดยืนยันรับเงินเพิ่ม ห้าร้อย บาทสำหรับผู้มีสิทธิเฟสหนึ่ง เผยแพร่โดยกรุงเทพธุรกิจ เปิดวิธีกดยืนยันเพื่อรับสิทธิมาตรการ คนละครึ่งเฟสสอง รับเงินเพิ่ม ห้าร้อย บาทสำหรับผู้มีสิทธิในเฟสหนึ่งเดิมจะต้องทำอย่างไรบ้าง มาตรการคนละครึ่งเฟสสอง ขณะนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิจากมาตรการคนละครึ่งมาก่อนเลยหรือผู้ที่เคยลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิแต่ไม่สำเร็จสามารถเริ่มเข้าไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิในมาตรการคนละครึ่งเฟสสองได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอทคอม ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปจนกว่าจะครบจำนวนสิทธิที่รัฐบาลตั้งไว้ในเฟสสองทั้งหมด ห้า ล้านสิทธิ ทั้งนี้ในส่วนของมาตรการคนละครึ่งเฟสสองผู้ที่ได้รับสิทธิจะได้วงเงินใช้จ่ายทั้งหมด สามพันห้าร้อย บาทตลอดระยะเวลา สาม เดือนคือตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ลบสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เงื่อนไขต่างๆก็เป็นไปในลักษณะเดียวกับเฟสแรก ข่าวที่เกี่ยวข้องสำหรับผู้ที่ได้สิทธิมาตรการคนละครึ่งเฟสหนึ่งหรือรอบแรกที่มีทั้งหมด สิบ ล้านคนนั้นก็ได้รับอานิสงส์จากมาตรการคนละครึ่งเฟสสองด้วยเช่นกันรัฐบาลได้ขยายอายุมาตรการไปอีก สาม เดือนคือตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ลบสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้เพิ่มวงเงินให้อีก ห้าร้อย บาทจากเดิมได้ตลอดมาตรการ สามพัน บาททำให้วงเงินรวมทั้งหมดเป็น สามพันห้าร้อย บาท ซึ่งในจำนวนเงินเดิมนั้นหากใช้ไม่หมดรัฐจะไม่ตัดสิทธิโดยจะต่ออายุไปจนสิ้นสุดระยะเวลาเฟสสองส่วนสิทธิที่ได้รับเพิ่มในมาตรการเฟสสองนั้นจะเริ่มใช้สิทธิได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผู้ที่ได้สิทธิในเฟสแรกนั้นจะต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสำหรับใช้จ่ายในมาตรการนี้เพื่อไปกดยืนยันสิทธิโดยจะเข้าไปกดยืนยันได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปเช่นกัน ทั้งนี้มีขั้นตอนการกดยืนยันสิทธิสำหรับผู้ที่เคยได้สิทธิคนละครึ่งเฟสหนึ่งดังนี้ หนึ่ง เข้าสู่ G Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังกดเข้าไปที่เมนูคนละครึ่ง สอง กดยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ สาม หน้าจอจะแสดงผลการรับสิทธิ อย่างไรก็ตามผู้ที่ได้รับสิทธิสามารถเข้าไปค้นหาร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอทคอม ซึ่งมีการแยกประเภทเพื่อให้ค้นหาได้ง่าย ทั้งร้านค้าอาหารและเครื่องดื่ม ร้านธงฟ้า ร้านโอท็อป และร้านค้าสินค้าทั่วไป นอกจากนี้ยังสามารถเลือกได้จากแผนที่บนเว็บไซต์เป็นรายจังหวัดได้ด้วย